คืออะไร
พี่การเรียนนะ พี่การรักอะ
เฮ้ยผู้ติดตามเขา111คนแล้ว
ไอเนี่ย
เอาเรื่องว่ะ
มีคนจะชนกู
ไม่จัดแล้วล่ะ
มันก็ถล่มมันไป
ปืนมึงโหด
แลมโบ้ สวยลูก
นั่นไง
เฮ้ย
สองตัวเลย
ไอ้เหี้ยที่ยิงกูเนี่ยแหละ มิเนตวะมิเนตวะปาเนตไปซ้ำได้เนตซ้ำได้เนต
สองตัวเลย น็อกสองตัวครับ
เฮ้ยตีหนึ่งลูกขวาเจอ มันน่าจะปาไฟมากกว่า
มา
หลบได้
ยิงหน้ามันเด้อ ไกลไป
ไอ้เหี้ยเล่นกูส้นตีนจัดเลย
น็อกด้วยเหรอ
น็อกน็อก
ตายเลย
ซอง ลูกซองมันยาวขนาดนี้เลยนะ
น็อกไม่ใช่เหรอ
บอกมันแรงนะเฮีย
ไกลได้ด้วยเหรอ
138
เออซ้ายลูก เข้าบ้านแล้วบ้านนี้เจอ เฮ้ย
นี่จะเล่นอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยน็อก
หัวแตกหัวแตก
เจ็บปวด
ข้างบนเหลือในบ้านอีกตัวนึงในบ้านตัวท้าย
โอ้ไอ้เหี้ย
คิดรูเป็นคนส้นตีนจัดเลย
กูจะสาจะโชว์เทพไอ้เหี้ย
จะเท่อยู่ละ
เล่นก่อนเลย
เชิญมาลูกเชิญมาเชิญมาลูกเชิญมาเชิญมาเชิญมานะเชิญมาจ้า
เดี๋ยวเอา ของให้เมียแป๊บ ขำวะไอ้เหี้ยกูเล่นไปได้ไงวะไอ้เหี้ย
อย่า
เขามีแต่แบบที่อะไรวะรีเฟกเทพๆอะไรเงี้ยเจอกูดิปืนพก
คืออะไร
เดี๋ยวกูเอาของให้เมียกันเล่นกันเลย
อ้าว